สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าเรื่องโลกง่ายๆ รายการที่เราจะพาคุณผู้ฟังไปเข้าใจเรื่องโลก แบบไม่ต้องเปิดตำรา ดิฉันมุกดาค่ะ
และผมมุดครับ วันนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ และต้องใช้วิจารณญาณหน่อยครับ นั่นคือเรื่องเงินเดือนขององครักษ์ผู้นำกัมพูชา รายได้เท่าไหร่ถึงได้ชื่อว่าฉ่ำใจ
ประเด็นวันนี้ ฮิงบุนเฮียง ผู้นำ BHQ ที่ไม่ได้แค่เป็นบอดี้การ์ดธรรมดา
BHQ Bodyguard of Headquarter ฟังชื่อแล้วอาจเหมือนหน่วยอารักขาทั่วไป แต่จริงๆ แล้วหน่วยนี้คือ องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนโดยเฉพาะครับ
ใช่ค่ะ และผู้บัญชาการของ BHQ ก็คือพลเอกฮิงบุนเฮียง คนนี้ไม่ธรรมดา เพราะเขาเป็นถึงสหายร่วมรบกับฮุนเซน ตั้งแต่สมัยเขมรแดง และร่วมกันหนีไปเวียดนาม ก่อนจะกลับมายึดพนมเปญจากฝ่ายเขมรแดงในยุคนั้น
แล้วคำถามก็คือ เขาได้รายได้เท่าไหร่กันแน่ เพราะไม่ใช่แค่ผู้บัญชาการเฉยๆ แต่เป็นคนที่คุมหน่วยทหารพิเศษที่ขึ้นตรงกับนายกรัฐมนตรีโดยตรง
จากรายงานของ Global Witness และ เอส ไอ พี อาร์ ไอ เขาประมาณการรายได้ของทหารกัมพูชาตามลำดับยศไว้แบบนี้ค่ะ ทหารชั้นผู้น้อย ยศร้อยตรีถึงพันตรีได้ประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อย ดอลลาร์ต่อเดือน หกพันแปดร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท พันเอกถึงนายพล ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน บาท และระดับผู้บัญชาการทหารสูงสุดอาจแตะได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน ดอลลาร์ หรือ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือน
เพราะฉะนั้นถ้าเอาตามนี้พลเอกฮิงบุนเฮียง ก็น่าจะอยู่ในระดับสูงสุดของช่วงเงินเดือนนี้เลยครับ หรืออาจมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ เพราะตำแหน่งของเขาคือ ผู้นำหน่วย BHQ ซึ่งไม่ใช่หน่วยธรรมดา
ความภักดีมีราคาหรือไม่
คำถามที่อยากชวนคิดต่อคือ ถ้า BHQ ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นเกราะป้องกันการปฏิวัติตามที่ฮุนเซนวางไว้ แล้วเงินเดือนของผู้บัญชาการระดับนี้ จะถือเป็นแค่เงินเดือนหรือเป็นค่าความไว้ใจ
และที่น่าสนใจก็คือ การถือกำลังแบบนี้ยังทำให้ฮุนเซนสามารถสลายอำนาจคู่แข่งได้เงียบๆด้วยการควบคุมหน่วยอาวุธใกล้ตัวเอาไว้ด้วย
ตรงนี้อาจสะท้อนให้เห็นถึงโครงสร้างอำนาจในกัมพูชา ที่บางตำแหน่ง ค่าตอบแทน ไม่ได้อยู่ในบัญชีรายได้ทั่วไป แต่อยู่ในความเชื่อมั่นระหว่างคนกับคน
คุณผู้ฟังคิดยังไงคะ ถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศจะจ่ายเงินเดือนสูงๆ ให้คนที่ปกป้องคุณไหม หรือคุณจะเลือกพึ่งกฎหมาย ระบบราชการและประชาชน
หรืออีกมุมหนึ่งกำลังคิดว่าการซื้อความภักดีด้วยเงินเดือนแบบนี้เป็นวิธีที่ยั่งยืนจริงหรือเปล่า
หากคุณชอบการเล่าเรื่องโลกที่เข้าใจง่าย วิเคราะห์ลึกแบบไม่เครียด ฝากกดติดตามรายการเล่าเรื่องโลกง่ายๆ ไว้ด้วยนะคะ
ทุกวันเราจะพาคุณไปเจาะประเด็นรอบโลกที่บางครั้งอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด
วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ